โอ้โห
ก็คือที่มาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของขันทีที่คุณสงสัย
สุดยอดมาก สงสัยแค่อย่างเดียวว่าขันทีปัสสาวะอย่างไร แต่ว่าอาจารย์เกษมเอามาหมดเลยวันนี้
อ่า ไปไกลเลย ด้วยข้อมูลแล้วก็จริงๆก็เสริมเข้าไปจากเรื่องที่เคยอ่านจากซูสีไทเฮาจริงๆในสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยมีหนังสือนอกเวลาหลายเล่มที่อาจารย์เขาแนะนำให้อ่านแต่เด็กรุ่นนี้ไม่ค่อยได้อ่านละ
ครับ
เด็กรุ่นนี้ถามผมว่าอาจารย์ส่งไลน์มาเกินเจ็ดบรรทัดไหม
อ่า
ถ้าเกินเจ็ดบรรทัดผมไม่อ่านละ
อ่า <laughs> เกินเจ็ดบรรทัดปุ๊บปิดแล้ว
ก็คือ ใช่เพราะว่าคนไทยสถิติการอ่านหนังสือปีละ
หนึ่งเล่ม
แปดบรรทัด <laughs> หนึ่งเล่มนี่เยอะไป
<laughs>
ชาวสยามในอนาคต อ่านหนังสือปีละหกบรรทัด
อ่านหนังสือแค่ปีละหกบรรทัด ชิบหายแล้วบ้านเมืองกู
อ่านหนังสือกันแค่ปีหกบรรทัด
อย่าให้พระเจ้าอยู่หัวทรงรู้นะ ท่านจะทรงพระประชวรหนัก
ทำไมวะ ชาวสยามในอนาคตอ่านหนังสือกันช้านักเหรอวะ
อ่านหนังสือปีละตั้งหกบรรทัด
อ่านหนังสือปีละตั้งหกบรรทัด
อ่าที่เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยสถิติการอ่านหนังสือปีละแปดบรรทัดอันนี้เราคงจะต้องช่วยๆกันอ่านหนังสือให้เยอะขึ้นด้วย
ครับผมอย่างน้อยวันนี้เราเกินแปดบรรทัดแล้ว
นะครับ เกินแปดบรรทัดแน่นอนเลยทุกวันเราเจอกัน
ครับผมแต่คุณฟังวันนี้เวลาหมดแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้น
หมดอีกแล้ว
กลับมาพบกับศิษย์ขี้สงสัยได้ใหม่ในครั้งต่อไป
ทุกวันจันทร์ครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง
สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า คลื่นสั่งสมปัญญาพัฒนาสังคมนะครับ
รับฟังออนไลน์ได้ที่ radio dot r m u t p dot a c dot t h ครับ <laughs>
อ่ะมาถึงช่วงท้ายของรายการกันอีกแล้วเช่นเคยอย่าลืม
สุดยอด
อย่าลืมนะครับ Subscribe กันได้ด้านล่าง
มาเลย
ของศิษย์ขี้สงสัยนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราวันนี้ตั้งยอดเอาไว้อยากให้มีคน Subscribe ให้ได้ถึงสัก
สองพัน
สองพัน เยอะไปไหมอ่ะ
อ่ะเยอะไปเหรออ่ะ
ยี่สิบแล้วกันขอยี่สิบขอ Subscribe สักยี่สิบแล้วก็ยอดวิวสักหนึ่งร้อย
สามหมื่น
สามหมื่นขอสักสามร้อยก่อนแล้วกันไหม
ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์อะไรที่อยากจะถามอยากจะพูดคุยกับเราเขียนด้านล่างนะครับแล้วก็เราก็จะหาคำตอบเนี่ยมาตอบให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันต่อไป
ได้เลยได้เลย ใช่แล้วครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ กลับมาในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังยังอยู่กับรายการศิษย์ขี้สงสัยใส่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 ไม่ห้ามไม่ห้ามผมหน่อยเหรอ
อ่ะ <laughs> ตามสบายเลยครับเอาที่คุณสบายใจเลยนะครับ
<laughs> อ้าวโถดูวันนี้เราคึกคักผิดปกติ
อ่า
ครับผมเอ๊ะอาจารย์ครับ
ในเบรกแรกเราได้คุยกันไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับเรื่องที่ว่าคุณสงสัยว่าเอ๊ะขันทีที่เราเห็นในหนังจีน
ใช่ ครับ
จริงๆแล้วก็มีอยู่จริงอะนะครับก็คือในหนังจีนส่วนใหญ่เขาก็เอาจากเรื่องที่มีในประวัติศาสตร์มาทำ แล้วก็ขันทีเองก็มีอยู่จริง
อืม ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมา
ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นใช่
ครับ
ขันทีเนี่ยก็คือชายที่ถูกตอน
ครับ
ก็ขันทีนี่ก็จะทำงานหลายๆอย่างอย่างที่ผู้หญิงจะทำไม่ได้เพราะว่าด้วยสรีระของผู้ชายในเรื่องของการแบกหามอะไรต่างๆก็อาจจะสะดวกกว่าถ้าจะให้ผู้หญิงในพระราชสำนักเนี่ย
อ่า ครับ มาแบกหาม
มาแบกมาหามนี่มันก็
ก็ไม่ใช่
เพราะว่าผู้หญิงจะแลดูบอบบางใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องเอาผู้ชายเนี่ยไปทำงานหลายๆอย่างที่สตรีเพศทำไม่ได้
ครับ ครับ
ใน
ราชสำนัก
ราชสำนักของจีน
ครับผม
แล้วก็คอยทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมนางในฝ่ายพระราชฐาน
อืม
บางครั้งก็จะมีการขับลำนำถวายฮ่องเต้ก่อนบรรทมด้วย
อ่าขับยังไงขับยังไง
ขับไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
มันไม่เหมือนขับรถนะคุณ
เอ้าขับลำนำนี่ต้องมีใบขับขี่ไหมครับ
ไม่ต้องนะครับแอบซึ่งเขาก็นี่แหละก็เอาขันทีเนี่ยมาทำงานต่างๆเหล่านั้นนะครับทีนี้เขาบอกว่านอกจากเรื่องของทางโลกแล้วขันทีก็ยังมีหน้าที่เป็นคณะที่ปรึกษาให้กับฮ่องเต้ในการปกครองบ้านเมืองซึ่ง
อ๋อ ครับ อ๋อ
ในบางยุคบางสมัยก็เป็นเพราะว่าขันทีที่เอาแต่ปรนเปรอฮ่องเต้จนบ้านเมืองอ่อนแอ
ครับ
ไร้เสถียรภาพก็นำไปสู่การล่มสลายของบ้านเมือง
ครับก็เปรียบเปรียบเสมือนขันทีก็เป็นเลขาในปัจจุบันนี่แหละ
หรือว่าจะเป็นเหมือนกับเป็นคนที่คอยจัดการจัดแจงนู่นนี่อะไรต่างๆอ่า
อ๋อครับผม
เขาบอกว่าถ้าเราดูในเรื่องจากอย่างสามก๊กก็ดีหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปลายราชวงศ์หมิงหรือว่าช่วงของราชวงศ์ชิงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีให้เห็นต่างๆมากมายในเรื่องของที่
ครับ
ขันทีปรนเปรอฮ่องเต้จนทำให้บ้านเมืองอ่อนแอแล้วก็ล่มสลายไป
ครับเอ๊ะแล้วในเรื่องของขันทีเนี่ยขันทีมีกี่ประเภทครับ
จริงๆแล้วขันทีมีทั้งหมดสองประเภทด้วยกันนะครับที่เขาบอกใช่
โอ้สองเหรอครับ อ่า
ก็คือขันทีประเภทแรกนี่ถูกตอนเฉพาะแค่ส่วนปลายองคชาตเท่านั้น
อ่า
ก็เรียกว่าหัวเทียนหายไปแต่จานจ่ายยังอยู่ส่วนปลายองคชาตหายไปแต่ว่าที่เขาเรียกว่าเป็นพวงอัณฑะนี่ยังอยู่
ครับ อ่า
อ่า ขันทีประเภทนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะยังเหลือฮอร์โมนเพศชายอยู่มาก
ครับ
ยังเป็นขันทีประเภทที่เสียงห้าวแบบผู้ชายนะครับ
ฮึมฮึม
อ่าแล้วก็ได้อนุญาตให้ปฏิบัติภารกิจหน้าที่การงานเฉพาะเขตพระราชฐานชั้นนอกเท่านั้น
อ๋อยังไม่ได้ให้เข้าถึงชั้นใน
อ่าไม่ให้เข้าถึงชั้นในเพราะกลัวว่าคือจริงๆมันก็จะมีเรื่องของเรื่องของการที่ไป
ครับ
อ่าละเมิดในเรื่องของนางในอะไรต่างๆที่เขากลัวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องมีการเอ่อป้องกันซะตั้งแต่ตอนเข้าไปในเอ่อราชสำนักของจีนแบบนั้นเลย
ครับ
นะครับอันนั้นคือประเภทแรกนี่ก็คือหัวเทียนไม่มีแต่จานจ่ายยังอยู่
อ้อ
อ่าแต่ว่าประเภทที่สองเนี่ยคือไปหมดทั้งหัวเทียนจานจ่ายเลย
ยกพวงเลยว่างั้น
ไปทั้งพวงเลยนะครับพวกนี้นี่คือเหมือนกับฮอร์โมนเพศชายจะหายไปด้วย
ครับ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเสียงก็จะแหลมเล็ก
ครับ
ลูกกระเดือกก็จะไม่มี
อา
แล้วก็ฮอร์โมนเพศชายอย่างที่บอกหมดไป
อ๋อ สังเกตได้อย่างหนึ่ง ผมสังเกตว่าพวกขันทีส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
จะไม่มีหนวดไม่มีเครา
ไม่มีหนวดไม่มีเคราใช่
อ๋อ
เหมือนอะไรอะตรงฟางปู้ป้ายใช่ไหม
ครับ
บูรพาไม่แพ้อะไรต่างๆในหนังจีนที่เราดู
อา เดี๋ยวๆ ดูหนังจีนบ่อยเปล่าเนี่ย
ดูโอ้เด็กๆนี่ผมติดหนังจีนเลยกระบี่เยอะยุทธจักรมังกรหยกนี่ดูทั้งมังกรหยกทั้งดาบมังกรหยกอึ้งยง
<laughs> ครับ ครับ
กุ้ยเจ๋ง
ครับ
โอ้โหดูเยอะเลย
อา
แล้วก็ชาวลิ้วเฮียงอะไรต่างๆก็ดูเยอะเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นประเภทที่สองนี่คือไปหมดทั้งหัวเทียนจานจ่ายไม่เหลือเลย
อะฮะ ครับผม
แล้วก็ฮอร์โมนก็ไม่มี
ครับ
ลูกกระเดือกก็ไม่มีพวกนี้นี่คือไม่สามารถจะทำอะไรกับนางในได้แล้วอ่ะ
คือแบบว่าไม่มีน้ำยา เอาง่ายๆ
ไม่มีคือไม่มีอย่าว่าแต่น้ำยาเลยไม่เหลืออะไรเลยฮอร์โมนอะไรต่างๆไม่มีเสียงแหลมเล็กเหมือนผู้หญิงถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับสมัยนี้ที่เป็นอ่าสตรีข้ามเพศแบบนั้นเลยอ่ะ
น้ำยาหมดแล้ว อา ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพวกนี้จะได้รับความไว้วางใจสูงกว่าแล้วก็สามารถปฏิบัติงานในเขตพระราชฐาน
ไปมีอะไรกับนางในก็ไม่ได้
ชั้นในไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะได้รับความไว้วางใจคือให้เข้าไปคือเป็นเหมือนกับลองนึกถึงกับสตรีข้ามเพศแบบนั้นเลยอ่ะเพราะคือเขาเขาก็เป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งก็เมาท์มอยกันตามภาษาหญิงอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าก็ทำงานอะไรหลายๆอย่างที่ทำแทนอะไรแบบนี้
ครับ อืม อา
นะครับ
ครับ แต่ที่ผมสงสัยเนี่ยสิ
อืม
ขันทีเนี่ยเขาฉี่กันยังไง?
อ๋อแต่ก่อนจะไปถึงตรงการปัสสาวะของขันทีเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากการตอนอันนี้คือคุณต้องไปนั่งอ่านหรือว่าจะต้องไปดูเอ่อจากในเอ่อซูสีไทเฮา
อ๋อ อ๋อ ขนาดนั้นเลย
อ่าใช่ใช่เพราะว่าของสุสีไทเฮาที่เอ่ออาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนเอาไว้ละเอียดมากตั้งแต่ฉากแรกที่จับเอาขันทีไปตอนเลย
ครับ อ๋อคือ
เขาเขียนไว้อ่าในบทแรก
มีตั้งแต่เริ่ม
เริ่มเลย
เริ่มไอ้นั่น เอาไอ้นู่นมา ไอ้นี่
ใช่ใช่
แล้วก็โชะทิ้ง อย่างเงี้ยเหรอครับ?
ใช่ในบทที่หนึ่งเปิดมาเปิดฉากก็เรียกว่าเปิดฉากเร้าใจเลย
ครับ
อ่านแล้วน่าติดตามมากทีนี้คือการตอนคือใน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 สุสีไทเฮาที่เป็นฉบับของอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนี่คืออย่างที่บอกเปิดฉากมาฉากแรกบทแรกเลยบรรทัดแรกเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการตอนขันทีเลย
เรียบร้อยเลย
อ่าเนื่องจากว่าการตอนนี่เขาบอกว่าทำให้ฮอร์โมนเนี่ยไม่สมดุลเพราะฉะนั้นขันขันทีที่ถูกตอนตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยลักษณะก็จะ
ครับ
บกพร่องในเรื่องของฮอร์โมน
จะเป็นหญิงเลยดีกว่า
ก็คือคือเขาบอกลักษณะ
ตัวเล็ก หนวดไม่มี
แขน แขนแขนขานี่จะยาวเก้งก้าง
ครับ
รูปหน้าก็จะไม่พัฒนาเต็มที่ส่วนใหญ่ก็จะคางเป็นรูปสามเหลี่ยม
อา
V shape อ่าสมัยนี้เขาชอบกัน
อะฮะ
V shape อย่างนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาบอกว่าการตัดอย่างที่บอกหัวเทียนจานจ่ายตัดออกครบเครื่องหมดเลยแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาได้ง่าย
ครับ
ส่วนใหญ่ขันทีอายุจะไม่ยืนอายุไม่ยืนยาวเนื่องจากว่าไอ้การแพทย์สมัยก่อนมันก็มันก็
ครับ อาจจะมีการติดเชื้อได
ติดเชื้อด้วยส่วนหนึ่ง
้ อา
แล้วก็มีทั้งในเรื่องของ บางทีก็ไม่รู้ว่าไปตัดโดนเส้นประสาทอะไรเข้าไปหรือเปล่าไปโดนเส้นเลือดอะไรหรือเปล่า
ครับ อา
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นส่งผลในระยะยาว
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ได้บอกว่าในหนังสือซูสีไทเฮาที่อาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนเอาไว้บทแรกเนี่ยเขาบอกวิธีการตอนขันทีเนี่ยเขาจะเอา
ครับ
จุกเนี่ยอุดเอาไว้หลังจากที่ตอนตัดหัวเทียนจานจ่ายออกมาเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาจุกเนี่ยอุดเอาไว้
อ๋อ ไม่ให้เลือดออก
คือไม่ให้ไม่ให้เกิดการขับถ่ายเลย
ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่วันอาจจะสามวันห้าวัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาจุกออก วิธีการดูว่าขันทีคนนั้นเนี่ยจะมีชีวิตอยู่รอดหรือไม่เนี่ยก็คือพอเอาจุกออกถ้าหากว่าปัสสาวะพุ่งออกมาเลย
ตาย
ไม่ตายแสดงว่ารอด
อ้อรอด
แต่ถ้าเอาจุกออกแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรปัสสาวะไม่พุ่งอันนี้ก็คือเตรียม
ตายแน่ ๆ
จองศาลาได้เลย
ครับผม
อ่า ทีนี้ก็มาถึงจุดที่คุณสงสัย
สงสัยผมว่า
เรื่องของการ
ต้องไปช่วงหน้าแล้ว
ปัสสาวะ อ่าเพราะฉะนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวเราเบรกกันตอนนี้เราก็หยุดค้างกันถึงตอนที่ว่าอ่าอันนี้คือจากในหนังสือของอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่เขียนเอาไว้ในสุสีไทเฮาที่ว่าเอาจุกปิดเอาไว้
ครับ อา
แล้วพอเปิดออกมาวันแรกถ้าพุ่งออกมาเลยแสดงว่า
รอด
คุณได้ไปต่อ
แต่ถ้าไม่พุ่ง
แต่ถ้าไม่พุ่งอันนี้คือเตรียมจองศาลา
ตกรอบ
อ่าคุณก็ลากกระเป๋าออกจากบ้าน เอ เอฟ ตั้งแต่วันนั้นเลย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวกลับมาสักครู่หนึ่งหลังเบรกมาดูว่าแล้วในระยะยาวหลังจากเอาจุกออกแล้วเนี่ยเขาจะปัสสาวะกันยังไง
กลับมาในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เรายังอยู่กับรายการศิษย์ขี้สงสัยกันอยู่นะครับ อยู่กับผมณัฐภัทรพลจุติการพานิชและอาจารย์เกษมเกษมพุทธเรืองศรี
ใช่แล้วนะครับวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องที่คุณสงสัยก็คือเรื่องของ
ขันที
ขันทีจะปัสสาวะกันยังไงใช่ไหม
ฉี่ยังไง ครับผมไปยังไงต่อครับ เราเข้ากันได้ยังนะครับ
อ่ะ เขาบอกว่าขันทีมีวิธีการปัสสาวะที่ลำบากมากเลย
อ่ะ
เนื่องจากขั้นตอนการตอนเนี่ยจะตัดเข้าไปถึงหูรูดของกระเพาะปัสสาวะทำให้ไม่สามารถจะกลั้นปัสสาวะได้
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายเพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะมีกลิ่นฉี่นะครับก็เป็นกลิ่นเฉพาะของขันที
ครับ
ก็จะมีกลิ่นฉี่กลิ่นปัสสาวะเนี่ยตามไปทุกที่เลย
อืม
แล้วก็ในอย่างที่ในตอนที่แล้วได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังไปว่า ผมจำได้จากในเรื่องของซูสีไทเฮาที่อาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเขียนเอาไว้ตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยเนี่ย
ครับ
ตัวขันทีเองจะต้องเอาอวัยวะหัวเทียนจานจ่ายที่ถูกตัดออกไปเนี่ยไปอบให้แห้งแล้วใส่กล่องแล้วก็
เก็บไว้
เก็บเอาไว้
ครับ
ตอนตายจะต้องเอามาประกอบคืนให้เหมือนเดิมเพราะว่าตามความเชื่อของคนจีนก็คือถ้าอวัยวะหายไปหนึ่งส่วนสมมติแขนหายไปก็จะต้องเอาแขนมาต่อตอนเสียชีวิต
อ่ะ น่าจะเป็นความเชื่อว่าถ้าเขา
เพื่อ ความเชื่อว่าชาติหน้า
เกิดมาไม่ครบ
อาอาจจะไม่ครบถ้าสมมติว่ามีไม่ครบอะไรแบบนั้น
อา ครับผม
อ่านะฮะก็คือจริงๆก็อย่างที่บอกว่าเวลาเขาตัดเขาก็จะเอาจุกจุกเอาไว้อ่ะเอ่อเรียกว่าอุดเอาไว้
อา
แล้วก็วันที่เปิดจุกออกถ้าปัสสาวะพุ่งออกมา
แสดงว่ารอด
ก็ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อแต่ถ้าไม่ไม่พุ่งเลยอันนี้ก็คือเตรียมเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน
ครับ
เอ เอฟ ได้เลย
ไปวัดเลย
ไปวัดเลยนะครับทีนี้ก็คือหลังจากที่ตัดอวัยวะเพศออกแล้วเขาจะใช้ก้านขนนก
ครับผม ครับผม
หรือว่าเป็นไม้เล็กๆกลวงๆเนี่ยเสียบแทนเอาไว้ตรงนั้นเป็นรูสำหรับปัสสาวะ
อ๋อ ครับ
ก็คือเหมือนกับเขาพอเขาตัดจนมันไม่เหลือปกติอ่าถ้าถ้าเป็นคุณผู้ชายเวลาปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับเป็นสายยางที่ต่อออกมาจากตัวร่างกายมันก็จะไม่เลอะเทอะอะไรต่างๆ
อา อา ครับ
แต่ว่าพอขันทีเองเนี่ยไม่มีตรงนั้นแล้วเขาก็จะต้องไปใช้ไอ้ตรงที่เป็นก้านขนนกหรือว่าจะเป็นไม้เล็กๆที่เป็นไม้กลวงๆเนี่ย
อืม เอาง่าย
เป็นเหมือน
ๆ เปรียบ ส เหมือนหลอด
สายยางเป็นเหมือน
หลอดในสมัยนี้
อ่าใช่
ครับ
แล้วก็วิธีการฉี่วิธีการปัสสาวะก็คือจะใช้ท่านั่งกระโถนแบบผู้หญิงในการปัสสาวะ
อาครับผม
อ่า น้ำที่ปัสสาวะไหลออกมาเนี่ยเขาบอกว่าจะออกมาแบบกระปริบกระปอยทีละนิดทีละนิดประมาณหยดตามรูของก้านขนนกหรือว่าตามไม้ที่เสียบเอาไว้
อุ๊ย โอ้ ดูทรมาน
แล้วเขาบอกว่าจะไม่สามารถพุ่งออกมาเป็นสายแบบผู้ชายปกติได้
โอ้ น่ากลัวมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปัสสาวะแต่ละครั้งเขาบอกว่าจะใช้เวลายาวนานกว่าผู้ชายปกติแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะออกมาตามไอ้รูขนนกก้านขนนกเนี่ยมันก็จะสกปรกเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าทำในท่ายืนก็เขาบอกว่าแรงดันขับเคลื่อนจะมีไม่เท่ากับผู้ชายปกติแล้วก็ไม่มีแรงเบ่งไม่สามารถจะเบ่งได้มากนะครับเพราะฉะนั้น
น่าจะ ย้อยลงมาตามขาเลย
อ่าใช่ใช่เขาบอกการควบคุมทิศทางเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก
ครับ
ก็จะต้องนั่งกระโถนฉี่แบบนี้ก็คือนั่งปัสสาวะไปตลอดชีวิตเลยทีนี้เขาก็บอกว่ามีคำอธิบายอย่างพิสดารในหนังสือประวัติชีวิตของเจิ้งเหอมหาขันธีแห่งท้องทะเลมีสองเล่มด้วยกัน
ครับ ครับผม
นะครับเขียนโดยจูซูจิ้นกับเฉินหมิ่นลีนะครับ
ครับ
ซึ่งแปลโดยเรืองชัยรักศรีอักษรของสำนักพิมพ์มติชนพิมพ์ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
ครับ
ข้อข้อมูลวันนี้นี่จริงๆเราก็น่าจะได้มาจากมติชนแหละคิดว่านะที่เขาทำสรุปออกมาเขาบอกว่าหมาเหอนี่ชื่อเดิมของเจิ้งเหอ
ครับ ครับ
ถูกตอนตั้งแต่เด็กในหนังสือเจิ้งเหอเล่มหนึ่งเนี่ยพรรณนาเมื่อถูกตอนอวัยวะเพศชายดังนี้เขาบอกว่าพอขึ้นไปบนเตียงผ่าตัดหัวกับแขนทั้งสองข้างก็ถูกตรึงด้วย
อ้อ
ขื่อไม้
เออ
ขณะที่เขาร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่ง
ช่วยด้วย
ดิ้นทุรนทุรายนะครับหมาเหอก็ยังคงดิ้นรนนะครับแต่ก็ยังรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์แล้ว
อ้าว ครับ
ในใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและเสียดายที่จะต้องสูญเสียความเป็นชายของตัวเองไป
อืม
ผู้เฒ่าชุดผ้าป่านใช้มือซ้ายลูบร่างกายท่อนล่างของหมาเหอเบาๆ
ครับ
มือขวาก็ถือมีดใบหลิว ก็คือน่าจะเป็นมีดทรงวงพระจันทร์มีดใบหลิว
ครับ
เล่มเล็กที่คมกริบแกเอาใบมีดหล่นไฟทันใดนั้นในมือของหมอก็ตัดฉับ
อ้อ
เขาบอกว่าการตอนต้องเจ็บปวดมากตลอดเวลาหลายปีข้างหน้าถ้าไม่ระวังให้ดีรอยแผลมักจะบวมแดงอักเสบแผลนั้นไม่เหมือนกับแผลที่อื่นเพราะต้องขยับและเสียดสีตลอดเวลา
อ้อ ครับ
การตอนไม่ใช่แค่ตัดความเป็นชายออกไปแต่ยังตัดศักดิ์ศรีความเป็นคนออกไปด้วย
ครับ
คนที่ไม่มีศักดิ์ศรีต้องลำบากไม่รู้จักจบสิ้นชีวิตไร้รสชาติ
โอ้ น่าสงสาร
เขาบอกว่า นักเทศขันทีช่วงยุคกรุงศรีอยุธยาโพกศีรษะแต่งกายอย่างแขกเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าขันทีในช่วงกรุงศรีอยุธยาเราเจอก็คือเขาจะโพกศีรษะอย่างแขก
อืม
ในประเทศไทยของเราเองใช่ไหมครับไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ว่าก็มีร่องรอยที่ทำให้เห็นว่าเคยมีขันทีมาก่อนในยุคสมัยอยุธยาด้วยนะ
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยเราเองเรียกว่านักเทศขันที
อืม
อ่าคือจะไม่ได้เรียกว่าขันทีเฉยๆแต่จะเรียกว่านักเทศขันที
ครับ
อ่านักเทศก็แล้วแต่บางคนจะเขียนสะกดด้วยสอสาราบางคนก็สะกดด้วยสอฤาษีก็ได้นักเทศเหมือนกันทั้งคู่เลย
ครับ
ซึ่งนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ให้ความเห็นว่านักเทศและขันทีคงเป็นขุนนางชายที่ถูกตอนเหมือนกัน
ครับ
มีเพียงดรวินัยพงศรีเพียรอธิบายไว้ว่าคือฝ่ายหนึ่งที่เรียกนักเทศนั้นรับราชการฝ่ายขวา
ครับ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่เรียกขันทีนั้นรับราชการฝ่ายซ้าย
อืม
มีข้อสันนิษฐานว่าพระมหากษัตริย์ไทยสมัยโบราณให้ขันทีอยู่ในสังกัดของฝ่ายใน
ครับ
และไม่ทรงเปิดโอกาสให้นักเทศขันทีมีส่วนร่วมในราชการฝ่ายหน้า
ครับ
อย่างไรก็ตามนักเทศขันทียังคงดำรงอยู่สิ้นกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ถูกยกเลิกลงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแห่งราชวงศ์จักรี
อา ครับผม
นะครับทีนี้ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรก็ได้สันนิษฐานเกี่ยวกับที่มาของคำว่าขันทีน่าจะมาจากคำว่าขอไข่นอนเนนแล้วก็มีจุดอยู่ตรงตรงข้างล่างนอนเนนเนี่ย
ครับ
ก็คืออ่านว่าขันแล้วก็ขันทะเป็นภาษาสันสกฤต
ครับผม
ขันทะในภาษาสันสกฤตแปลว่าทำลาย
ครับ
หรือว่ากินความหมายไปเรื่องของความไม่สมบูรณ์ความขาดหายไป
อา
การทำลายหรือตัดตัดออกเป็นชิ้น
ครับ
คนไทยก็เลยแผลงจากคำว่าขันทะเนี่ยมาเป็นขันทีในการออกเสียงในการเขียนในเวลาต่อมา
ขันที โอ้โฮ
ก็คือที่มาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของขันทีที่คุณสงสัย
สุดยอดมาก สงสัยแค่อย่างเดียวว่าขันทีปัสสาวะอย่างไร
ยังไงก็กลับมาติดตามรับฟังกันได้ใหม่ในช่วงสัปดาห์ต่อไปกันแล้วกัน
ครับผม วันนี้ผมณัฐพัฒนพล จุติการพานิช และอาจารย์เกษม เกษมพุทธเรืองศรีก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ